สร้างเสน่ห์ง่ายๆ แค่ใช้เสียงนะคะ การสร้างเสน่ห์น่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะทุกคนนะคะเวลาที่เราอยากจะสร้างเสน่ห์โดยเฉพาะคนที่คิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีนะคะหน้าตาไม่สวย ผิวดำ ผิวกร้านไม่สวยหน้าตาไม่สวยแต่อยากจะบอกว่า ถ้าคิดแบบนี้ไม่เป็นไรเราไปใช้เสน่ห์ในเรื่องของเสียงนะคะน้ำเสียงที่สร้างเสน่ห์ได้ก็คือ การที่เราใช้น้ำเสียงเวลาที่แฟนของคุณ บอกเล่าเรื่องราวต่างๆไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเศร้าเรื่องเสียใจเรื่องดีใจใดๆก็แล้วแต่นะเราจงใช้น้ำเสียงของเราให้มันเกิดเสน่ห์เวลาที่ดีใจก็คือแบบโอ้โหแบบดีใจให้มันสุดซึ้งแบบ ให้มันเป็นกิริยาแบบดีใจให้มันเป็นแบบธรรมชาติอะธรรมชาติให้เขารู้ซึ้งแก่นใจของเราว่าเรามีความสุขเราดีใจจริงๆนะคะตรงเนี้ย เมื่อเราดีใจอย่างบริสุทธิ์เนี่ยเขาก็จะดีใจแอบยิ้มไปกับเรานะคะตรงเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะหรือเวลาที่เขาเล่าเรื่องเศร้าๆและเราก็อินไปกับเขานะคะเราอินไปกับเขาตรงเนี้ยเขาจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจของคุณนะคะตรงเนี้ยจะทำให้คุณน่ะมีเสน่ห์ดึงดูดโดยที่คู่ไม่รู้ตัวนะคะวันใดวันหนึ่งที่เขาไปเจอคนที่ ไม่ที่จะไม่เคยที่จะดีอกดีใจไม่เคยจะตั้งอกตั้งใจฟังเขาเลยเนี่ยเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรกนะคะเพราะฉะนั้นเสน่ห์เรื่องของการใช้น้ำเสียง เปล่งออกมาเนี่ยมันจะต้อง ให้สื่อถึงความจริงใจสื่อถึงจิตวิญญาณของคุณที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆแสดงออกมานะคะถ้า น้ำเสียงสื่อออกมามันเป็นเสน่ห์ได้เนี่ยหน้าตาก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่สวยไม่หล่อก็สามารถสร้างเสน่ห์ได้จากน้ำเสียงเพราะฉะนั้นนะคะจงใช้น้ำเสียงให้เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์คนที่คิดว่าตัวเองไม่สวยนะคะ ใครก็ใครๆก็อยากจะมีเสน่ห์ในตัวใช่ไหมถ้าอยากได้คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้นะคะกดติดตามครูคาร่าหรือแอดไลน์นะคะครูคาร่าจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะกด แอดไลน์ครูคาร่าไว้จะส่งคลิปใหม่ๆตรงถึงมือถือของคุณในทุกๆวันนะคะหรือในทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่นะคะขอบคุณมากๆเลยจ้า